สวัสดีค่ะพี่เพียงน้องโพกันอีกตามเคยนะจ้าเดี๋ยวยังติดคิวจะ มื้อนี้มาแบบค่ำแน่พี่น้องหกโมงแรงนะจ๊ะของฟินแลนด์ อันนี้ก็กำลัง ต้มน้ำพี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังต้มขวดนมนะจ๊ะ ให้ลูก เสียเอานมมาเพิ่นกินเนาะพี่น้องเพิ่นเพิ่งตื่นนอน เฮาก็ต้มเก็บต้มในโดนสักพักแล้ว กล้องเจ็บอาจสิบ่ชัดเนาะพี่น้องอันนี้มันกล้องหน้าเนาะจ้ะบ่มีผู้ใดถือกล้องให้เจ็บ เฮาต้มเสร็จแล้ว ออกมาพี่น้อง เอานมเพิ่น อยู่กับแม่สองคนเนาะจ้ะแฟนไอ้ไปชุ่มคือเก่า ส่วนมากแฟนนี่สิไปชุ่มบ่อยนะจ๊ะช่วงนี้ เพิ่นเลย กว่าที่ถึงบ้านก็ประมาณเกือบสองทุ่มแล้วพี่น้อง ถ้าแรกจะว่าสิเฮ็ดวิดีโอไปข้างนอกไปย่างไปหยังสิวันนี้ฝนตกทั้งมื้อ นี่ เรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยว มาแล้วพี่น้องตัวป่วนของเรานะครับ ใส่กินนมแล้วจ้ะ ดูป้าป้านานาก่อนเร็ว ดูสิ พรุ่งนี้พาไปเล่นกับป้าเอ็นเนาะ อันนี้ก็ใส่กินนมเนาะพี่น้อง ใส่ให้นั่งเก้าอี้เก้าอี้ร้องให้เบิ่งนั้นเพิ่นก็ห้องให้เนาะจ้ะ ก็เลยเอานั่งรถคือเก่า นี่แหละพี่น้องชีวิตประจำวันเนาะจ้ะ เจียบแต่ละมืออยู่กับลูก หน้าก็สิบ่ได้แต่งเนาะจ้ะอาบเอาแต่น้ำล้างเอาแต่หน้า <laughs> แปรงแต่ฟันเนาะจ้ะ นอกจากว่าไปข้างนอกแน่เจี๊ยบก็สิแบบแต่งหน้าแต่งหยังแน่ เมื่อกี้เจี๊ยบ เอานมใส่ขวดเรียบร้อยบัดนี้ เอาเพิ่นไปนั่งเก้าอี้สุเทื่อน่ะจ้ะเพิ่นบ่อยู่บัดนี้ มากินจั่งซี้บัดนี้ ตอนอยู่กับแม่ย่าแล้วก็ป้อนจั่งซี้แหละจ้ะ วันที่ยี่สิบเก้าเอมินก็ได้แปดเดือนแล้ว ใช่ไหมเอมิน เดือนหน้าก็เก้า ตุลาเก้าพฤศจิกาหนูได้สิบเดือนพอดีเราไปไทย สิบเดือนเขาหนาสิหูเรื่องขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเจ็บขออนุญาตให้ลูกกินนมก่อนนะจ้าเดี๋ยวพอกันนะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งขนาดว่าเจ็บเอาลูกกินนมเนาะเอากินนมเสร็จเรียบร้อย คุณแม็กนี่ก็คืนมานั่งเบิ่ง เพิ่นย้านได้เจี๊ยบมักเอมินกว่านะจ๊ะตั้งแต่สมัย เจี๊ยบเอาเอมินมาแล้วพี่น้องแต่เจี๊ยบออกใหม่ๆเนาะจ้ะแม่เขาสิเป็นแบบนี้แหละ เขาย้านเฮา บ่มักเขาเขาอยากย้านเฮาลืมเขา เวลานั้นเขาสิมานั่งกับเจี๊ยบตลอดเนาะจ้ะ อันนี้ก็ต้นไม้พี่น้องต้นไม้ในมือนั่นแหละที่ว่าเจี๊ยบไปอีเกียนี่แหละนี่แหละที่เจี๊ยบได้มาอันนี้มันต้นไม้ปลอมนะจ๊ะต้นไม้ปลอม เอ้ยแม็กซี่ คิดฮอดอันนั้นติ คิดฮอดใหม่ติฮะ อืม พูดเละไม่เดี๋ยวก็มาแล้ว อืม เอมินก็อยู่ตรงนี้แล้วพี่น้องได้เบิ่ง บ่ถือกันได้นี่ บ่ถือกันกันยังเล่นไก่กันเจ้าก็พยายามให้เขาแบบเล่นนำกันนะพี่น้องนี่เด้ <laughs> แม่เพิ่นดูเด้เพิ่นเล่นลูกบอลเพิ่น เพิ่น ไปแล้วไปแล้ว เฮาก็เบิ่งเอาเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นน่ะ ไปแล้วเขาไปในห้องเฮ็ดงานพอเพิ่นแล้วไปแล้ว ไปแล้ว แต่ว่าในห้องนั้นบ่มีหยังหรอกพี่น้อง แม็กซ์ เพิ่นน่ะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เพิ่นสิมาไกลๆแม็ก อันนี้ของเล่นเพิ่นเนาะพี่น้องเอาออกเอาเข้าอยู่เจ็บสิเก็บตอนกลางคืนเนาะจ้ะแต่ตอนกลางเว้นน่ะให้เพิ่นเล่นเพิ่นน่ะ เอ้ แม็ก แต่ว่าเราต้องเฮ็ดความสะอาดได้พี่น้องเพราะว่า เรามีน้องหมาเนาะของเล่นของหยังสิเราต้องล้างให้ความสะอาดดีๆว่าหมาเขาเลียหยังสินะ แล้วสิแบบพวก ผ้าไอ้หยังผ้าปูพื้นนี่ คือเวลาผ้าพรมบ่จะกระดูดฝุ่นซุมื้อเนาะจ้ะ พุ่นน่ะบ่ถือกันเด้แต่ก็ยังเล่นนำกัน <laughs> ต่อไปเนี่ยสิเป็นหมู่สนิทกันนั่นแหละสองคนนี่ <laughs> โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยจ้าไปแล้วไปแล้วด้วยจ้าเพราะว่าพอเพิ่นส่งข้อความมาเมื่อกี้ว่ากำลังเลิกงานเนาะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะนะ <laughs> เลี้ยงเลี้ยงลูกแบบฉบับเจี๊ยบนะจ๊ะเลี้ยงแบบบ้านๆนะจ๊ะ เลี้ยงง่ายๆนะพี่น้อง